ฝีมือมึงดูพุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะ ได้การ เออเบิ่งพุ่นปลาคอใหญ่พี่น้อง เพีย เห็นบ่พุ่นน่ะ ตัวโลโลโลดเพีย ใหญ่ครับ ครับมื้อนี้มาแห่งปลาเด้อครับ มารอเบิ่งผลงานครับ ว่าสิมีปลาบ่ อันนี้เป็นบ่อปลาร่วมเตงวัน มากับพ่อมาครับผม อันนี้ก็เป็นปลานิ่นเนาะครับปลาร่วม มีสุป่าอยู่นี่เฮือนปลาบู ทีมงานก็กำลังแห่งครับ หมาปังปังกับกระลุยครับ มาลุ้นกันครับว่าจะมีปลาอย่างแน่ ปลามีแต่ปลานิ่น
นิดหน่อย
ปลานิ่นน้อยครับ คนเตะคนไร บ้านปูนบ่นี่บ่นี่
อ่าน บ่ได้เอามานำซ้ำ เอาสิว่านเลย
สิลงปลาน้อยอันบ่นี่
บ่สิลงปลาใหญ่
อ๋อ
บ่อยากให้มีปลานิลปน
อันนี้สิลงปลาใหญ่เนาะครับ
แย่งอาหาร
กำจัดปลานิ่นออกจากบ่อ เพื่อสิบ่ได้แย่งเขา แย่งอาหารหมู่เขานะครับ
หลายแท้เด้บ่นี่
ผมลงมาแล้วมัน เออพุ่นน่ะ หลายบ่ปลาพี่น้องพุ่นน่ะ มาปังกับพ่อมาปัง สิเตะอะไรไปจั่งซี้นะครับปลา กำจัดปลานิลออกให้หมด เออปลานิลหน่อย หลายครับพุ่นน่ะ ว่าตายแดดที่พี่น้องพุ่นน่ะ กำลังเก็บอยู่ครับทีมงาน อันนี้บ่อ บ่อเอนะครับ ตักเข้าไป หลายคักหลายแน่ปลา
โอ้ย
โอ้พุ่นน่ะปลานิล กำลังเฮ็ดแดดเดียวแล้วนี่
บ่มี
เก็บแม่ปลาค่อ
มันลงมาเลยเหรอ มันลงมากับน้ำ
ลังแดดเดียวแล้วซ้ำนี่เนาะ โอ้หลายครับปลา เอาไปปล่อยสานี่บ่พอ สองสามเดือนแล้วนี่ได้กิน หลายครับปลาครับ ไหลลงไปเรื่อยๆนะครับ พุ่นน่ะโอ้ยปลาแหม คันบ่คร้านเอาไปเฮ็ดแดดเดียวเนาะ พุ่นน่ะป๊าด
อื อ
เอ้ยเบิ่ง
โอ้สวิงนี่งามไหมเนาะ
แม่แต่ปลานิลน้อยต้อย
กล่าวไปยามพอแล้วเห็นเก็ตอยู่หลังห้อง
<laughs> ปลานิล กำลังสิตากแดดแล้ว พุ่นน่ะเจ้า หลายครับพุ่นน่ะ ปลานิลอ้อยต้อย ปัง ข้ามมาไหมปัง
บ่ได้มีดอก
ครับโอ้ยทำไม หลายครับปลา นี่ปลานิล กำลังสิตากแดดแล้วมัน
ถึงไงทุกคน
ตอนนี้เฮ็ดแดดเดียวพอดีครับ
เดี๋ยวแม่งวัน
เบิ่งครับปลา ผลงานครับเอ้ยมีแต่ปลานิลอ้อยต้อย หลายครับครับ กำลังพ่อเฮ็ดแดดเดียวตัวนี้ ตัดหัวเฮ็ดแดดเดียว นะครับปลานิลครับ พ่องามนะครับ กำลังพ่อเฮ็ดแดดเดียวเนาะ ผลงานมื้อนี้ ได้หลายครับ